หวานนะไม่อยากกินหรอก
แพงไปนะเราซื้อ
ร้อยหนึ่งใช่เหรอ
ร้อยยี่ ซื้อของ
ไม่แพงหรอกแต่ว่ามันหวาน
เกิดว่าไข่กัน
เราไม่ได้ก่อไฟอ่ะไปก่อไฟ ใส่ร้อนนี่ให้เขา มีไข่ฟองเดียวอ่ะ
เออของเดียว
ฮะ
ของเดียว
ทำยังไงล่ะจะไปซ่อมยังไงล่ะ อันนั้น อันนั้นไม้หรือเปล่าแผ่นมันอะ วงจรมันอะ ต้องถอดดูว่าเนี่ย
มันก็กดได้แต่ว่ากดแล้วควันมันออกอะ
ควันมันออกมันก็ไม่ดีแล้วสิ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ยกกล่องให้เลย
ครับผมขอบคุณครับเอา
เอาคนเนี้ยรู้เลยคนนี้ชอบกินรู้เลย
เขาชอบกินอะ
เดี๋ยวระวังนะ
ทำไมไม่
ไม่แน่น
ชนแล้วเหรอ มันไม่ไปกลางแล้ว
หืม
มันไม่ไปอยู่ตรงกลาง
อะไรนะ
มันก็ไม่น่าจะใส่ยาก
ทำไม
มันไม่ไปอยู่ตรงกลาง
ปูกับเอดังแห่งแปดริ้ว ผมรับมาเดินสายกี่เปอร์เซ็นต์ไง อยู่นั่นเลย ไอ้จานอยู่กับปั๊มมารับมา ตามปั๊มตามอะไรรับมาขาย
ใช่
ผมจับยาวขึ้น
หืม
เป่าว่ามั่ง
ไม่
มันจะ กดปุ่มสตาร์ทอย่างเดียว
แล้วเครื่องไม่ติดกันเหรอคะ
ใช่สมมติจะเอากระจกลงนี้
อ่าอ่า
ไม่สตาร์ทเครื่องแล้วเอาลงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
นั่นแหละ
แล้วต้อง
มันจะสตาร์ทเครื่องอย่างเดียวถึงจะเอาลงได้
ใช่ใช่
แล้วทำได้ไหมที่แบบไม่สตาร์ทเครื่องหน้าจกลง
ก็นี่ไงที่ช่างทำนี่ไง
ได้ แล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
ใช่
เออแล้วเขาสอน
ใช่
เขาต้องรู้ดิเราไม่รู้หรอก
หนูไม่ได้โง่นะพี่หนูไม่รู้
แต่แค่ไม่ฉลาด
หนูไม่ได้โง่
อ๋อเราไม่รู้ว่าเราเราไม่ได้เราก็ใช้อย่างเดียวเราไม่เคยดูคู่มือไม่ดูอะไร
ก็เนี่ยที่หนูจะ